โอ้ พระสงฆ์ อัดมาตั้งนานเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไอ้นี่มันทำยังไง โอเค เราเข้าเกมเพื่อนเลย เราก็ไปลุยกัน มาแล้วครับ ก็เราก็จะมาอยู่กับแท้งเกม เกม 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 เกรียน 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 ผมก็หาสายเล่นอยู่ นี่คือสายที่ผมจะเล่นครับ มาดิ ดับเบิล กูจะเลือกอะไรเนี่ย กูจะเลือกอะไร มา โอ้ my god ว่าอยู่ทำไมดาเมจมันน้อยจังเลยอะ มันน้อยมากเลย เอานี่ไปกิน เราจะไม่ค่อยได้อัพเท่า และนี่ ดาเมจสุดอัปรีย์และแรงนี่มันอะไรกัน เป็นกระสุนวงกว้างที่น่ากลัวเสียนี่กระไร ซึ่งทีมเรานำครับ และทีมเขานั้นกระโปก สายนี้จะเน้นเก็บเลเวลมากกว่า ซึ่งผมก็อยากจะเก็บเลเวลถึง 50 แต่มันก็ถึงตั้งนานแล้วแหละ ผมก็เลยทำการยิงก้อนสีม่วงอันนี้ไปมาไปมา จนผมอยากสงสัยว่าเพื่อนผมอยู่ไหน ก็เลยเลื่อนดูเลื่อนไปเลื่อน แล้วก็เพื่อนเราก็ กูจะบ้าตายกับเพื่อนกู ผมก็เลยทำการสะบัด สะบัดแบบสกัด ในการฝ่าลูกกระสุนไปอย่างง่ายดาย แต่ว่าตรงนี้อาจจะยากหน่อย มันเป็นโซนของสีแดงอะ สีม่วงมีไหม อื้อหือ โอ้โห ลูกกระสุน เดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกัน ไปกันต่อ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าการตัดคลิปนั้นมันตัดยังไง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการตัดคลิปมันตัดแบบนี้ แล้วก็เราก็ฟาร์มกับเพื่อน ผมก็จะเอาเพื่อนไปรุมยำแบบคิงกุรินเนโย ง่ายๆ แต่ผมไม่รู้สิว่าผมคือกอริลลาในฝูงนี้ โห ฉันน่ะ จะเป็นกอริลลาที่โหดที่สุดได้ให้ได้เลย ยอสุปตาเบอร์สเต็ม อ้าว ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามเหรอ เออ มันไม่ใช่ฝั่ง Oh my god เราต้อง Starburst Stream ตาดีดาดีดีตาดีตัวเตเตเต Come along with It's true. แกไม่กล้าสู้ ใส่เขาก็แม่งน่ากลัว แม่งฟรีเซอร์แม่งโคตรแรงเลย ผมก็เลยทำการหนีก่อน เพราะว่ารุมเขาไม่ไหว ดูเขาสิ ดูเลือดกู กูจะไปเหลืออะไร อยู่ดีๆ ก็รอดเฉย นี่สินะคงเป็นพรของสวรรค์ที่บันดาลมาให้เรา แล้วก็กดรับเพชรไปงูๆ อัพแบบงู และยิงแบบงู หวังว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะนะ โอ้พระสงฆ์ เพิ่งรู้เนี่ยว่าไก่สีฟ้านั้นมีจริง ไก่สีฟ้านั้นมีอยู่จริง รู้ไหมอะ ไก่สีฟ้านั้นมีอยู่จริงอะ ซึ่งผมก็ได้จีจีจีจงจงซิงซิงปังปัง Skibidi Toilet แล้วก็ตายไปง่ายๆ เลย ซึ่งมีคนใช้อีเตอร์เพื่อยิงอย่างยากลำบาก โอ้โห หลบได้แบบดิจิตอล เมื่อกี้เกือบถูก ผมไม่รู้นะ กัดก้าอยู่ไหน ก็คือเพื่อนผมนั่นเอง กัดก้ามันอยู่ไหนวะ แม่งมันอยู่ไหนวะ Come along with me อย่างแรก Oh my god. ก็กดอัดเลย เพราะเห็นไก่สีฟ้าแล้วก็โดนเพื่อนล้าอย่างน่าอัปรีย์ ไอ้สมองหมาปัญญาหัวใจคดเคี้ยว รสจิตเลี้ยว รสสันดานจัญไร สันดอนชีวี อัปภารักกาผีหวาน นรกยังละอาย สวรรค์ยังละอา โนกาก็ผลักไส ไร้สิ่งเหลียวแล หมายังไม่เหลียวมอง แบคทีเรียไม่ชายตา เหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ ต้องอาศัยใต้พสุธาไม่ให้ใครพบ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมคิดว่าผมหาคำด่ามันไม่ได้ คุณครับ ก็เลยยิงอย่างรุนแรง เพื่อจะทำให้ผมนะ Oh my god กัดก้า กัดก้า ฉันคือลิงชิงคอง กัดก้า โอ้โห มีคนเล่นสายวิเศษด้วยเหรอ ช่างโหดเสียนี่กระไร โป่งโป่งโป่ง ผมก็ได้บุกฐานสีแดงอย่างน่าหวาดกลัว โดยที่มี ผมก็เลยปกป้องเพื่อนโดยการยิงเงอนี่เนอนี่นี่เนอนี่นู่นนี่ โอเคครับ คุยกับหมูได้แค่นี้ดิ เราก็เล่นต่อ อีอี โอ้ พระสงฆ์ เพื่อนเราเหมือนจะดักพุ่ม เหมือนจะล่อหลอยคนอื่น โอ้ พระสงฆ์ มึงยิงแรงจังเลย ทุกคนรู้จัก Six Seven ไหม คงไม่มีใครไม่รู้จักหรอกมั้ง อีอี ตัดคลิปไปอีกแล้ว มึงจะตัดอะไรนักหนา โบร มึงอย่า ใช้แอปนี้น่าจะดีกว่าแอปอื่นตรงที่ว่าแอปนี้นั้นมันง่าย มันใช้ง่ายครับ ไอ้แอปห่านี่แม่งขยับยากชิบหาย ทุกคนเห็นกลมกลมกลมตรงนี้ไหมครับ นี่แหละครับ แอปที่ผมว่า แล้วมันก็ขึ้นไปข้างบน มึงทำไปทำไมเนี่ย ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งในการสอดส่องยิงยิงยิง น่าหวาดกลัว เพื่อนผมนั้นจะอยู่หรือไม่ คงมีนรกเท่านั้นที่รู้ เดี๋ยว เพื่อนผมอยู่ไหม เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า เพื่อนผมยังอยู่ครับ เลเวล 73 ด้วย ท่านไปฆ่าใครมาหรือ ไอ้หน้าอยู่ดีเอ้ย ผมคิดว่าน่าจะลาดคนอื่นน่าจะดีที่สุด โอ้โห นี่มันดงกระสุนชัดๆ ให้ นี่คือสภาพของฝั่ง ให้กี่คนก็เอากูไม่ลง มึงเจอ Six Seven กู หนีเลยอะสิ ขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อน ผมขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อน เฮ้ย ผมเกี่ยวอะไร เฮ้ย ผมเกี่ยวอะไร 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 ผมไม่ได้เกี่ยวครับ แล้วก็รับของเหมือนเดิม โอ้โห โอ้ my god แม่งฟรีเซอร์ อะเฮือ ไอ้หน้าโยดี มึงทำให้กูฟาร์มใหม่ นี่คือความรู้สึกของผมครับ กูแค้น แค้น แค้น ซึ่งผมแค้นเป็นอย่างมาก อัดคลิปนี้นาน ใช่ครับ ต้องอัดคลิปนี้นะ ผมก็เลยเลือกสายชนละ เพราะความเร็วของรถถัง มันรถถังเหรอ เออ มันก็แทงกี้ ไอ้หน้าโยดี เอาหน้าไปถูถูไถ อันนี้น่าจะไหวอยู่ โอเค แป๊บเดียวครับ อีซี่ เราฟาร์มแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้ว แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมนั้นโหดอยู่ โอเค จบคลิปแค่นี้ ป้าโทรมา